เมื่อการริเริ่มจัดระเบียบตลาดท่าฉลอมได้สำเร็จลุล่วงแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมสำหรับการรักษาสภาพความสะอาดเรียบร้อยนี้ให้คงอยู่ตลอดไป และทรงเห็นว่าประชาชนในตำบลท่าฉลอมเป็นผู้มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม สมควรให้ประชาชนทดลองปกครองดูแลท้องถิ่นกันเอง จึงทรงยกภาษีโรงร้านในตำบลนี้พระราชทานให้เป็นทุน ทั้งมีพระบรมราชโองการให้จัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศ และเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในคราวนั้น คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน